บัดนี้เป็นครั้งที่ ห้าสิบสี่ ตรงกับวันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่ข้าพเจ้านางสาว Sumonta Yaemprayong เลขที่ ศูนย์สี่สี่ ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชา แด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย โปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์ และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้า เป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทสวดนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา Mahākāruṇiko nātho atthāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho sukhāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā.
บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยัง ภควา สักเกสุวิหะระติ กปิลวัตถุสมิง มหาวเน มหตาภิกขุสังเฆนะ สัทธิง ปัญจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะ อรหันเตหิ ทัสสะหิ จโลกธาตุหิ เทวตา เยภุเยนะ สันนิปติตาโหนติ ภควันตัง ทัสสนายาภิกขุสังฆัญจะ อัตโขจตุนนังสุตาวาสกายิกานัง เทวานังเอตทะโหสิอายังโขภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิง มหาวเน มหตาภิกขุสังเฆนะสัตติง ปัจจมเตหิภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะ อรหันเตหิ ทัสสะหิ จะโลกธาตุหิ เทวตา เยภุเยนะสันนิปติตาโหนติ ภควันตังทัสสนายาภิกขุสังฆัญจะยันนูนามยัมปิเยนะภควา เตนุปสังกะเมยามาอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถาภาเสยามาติอัตโขตาเทวตา เสยยถาปินามาภลวาปุริโสสัมมิจิตังวาพาหังภาษาเลยยาภาษาลิตังวาพาหังสัมมิเชยาเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิมหาสมโยปวนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคาตัมมหาอิมังธรรมสมัยังทักขิตาเยวะอปราชิตาสังคันติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิตันตระภิกขโวสมาทหังสุติตังอัตตนุอุชุกมะกังสุสารติวาเนตานิกะเหตวาอินทิยานิลักขันติปันทิตาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเชตวาคีลังเชตวาปาลิคังอินทคีลังโอหจามะเมชาเตจรันติสุทาวิมาลาจักขุมาตาสุทันตาสุสุนาคาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนาเตคามิสันติอาปายาภูมิงปหายามนุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติอัตโขภควาภิกขุอามันเตสิเยภุเยนะภิกขเวทัสสะสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสสนายาภิกขุสังฆัญจะเยปิเตภิกขเวเหสุงอาติตมัทานังอหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีภควันตานังเอตะปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทานังอหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตะปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยถาปิไมหังเอตระหิอาจิคิสาสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตตายิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสาสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสาธุกามานาสิกโลธาภาสิสาสามิติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุภควาเอตถะโวจะ สิโลกมนุกัสสามิยะทาภุมาตทัสสิตาเยสิตาคิริขปลังปหิตตาสมาหิตาปุถุสิหาวาสัลลีนาโลมะหังสัมพีสัมพุโนโอทาตมนัสสะสุทาวิปัสสนามนาวิลาพิญโยปัจจสติยตวาวเนกปิลวัตเวตตวมันติยิสัตถาสาวเกสาสเนละเต เทวกายาภิกตาเตวิชานาถาภิกโวเตจะอัตตปะมะกลุงสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปะตลุขุยานังอมนุสานะทัสนังอเบเกสตมัทธขุงสหัสสังอัทสตลิงสตังเอเกสหัสนังอมนุสานะมัทสุงอเบเกนันตมัทธขุงทิสาสปาพุทธอหุงตจาสัพพังอภิญญายะวาวกิตวานาจคุมาตโตอมันติยิสัทธาสาวเกสาสเนละเต สาสาวเกสาสเนละเตเทวกายาภิกตาเตวิชานาถาภิกโวเยวหังคิตาอิสามิคิตาหิอนุปุปโสสตสหัสสาวายะขาภุมังกปิลวัตวะอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมธรรมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวานังชาสหัสสาเหมาวตายะขานานันตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมธรรมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวานังสาตาขิลาติสหัสสายะขานานันตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมธรรมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวานังอิเตเตโส อิเจเตโสละสะสะหาสายหานานันตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตวิสัตถิโนโมธรรมนาภิกมุงภิกขุนังสัมมิติงวนังเวสามิตาปัจจสตายหานานันตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตวิสัตถิโนโมธรรมนาภิกมุงภิกขุนังสัมมิติงวนังกุมพิโลราชาคาหิโกเวปุลสาวิเนสนังพิญโยนังสตะสหสังยขานังปายิรุปาสติกุมพิโลราชาคาหิโกโสปาคาสมิติงวนังปุริมัจจทิสังราชาทัตตละโถปัสสสติขันธปนังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปนตาปิตาสาภาโวอิทานามามหาปลายทิมันโตชุติมันโตนามันโตสัสสิโนโมธรรมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังทักขินันจทิสังราชาวิรุลโหทปัสสสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุนตาปิตาสาภาโวอิทานามามหาปลายทิมันโตชุติมันโตนามันโตสัสสิโนโมธรรมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังปัจฉิมัจจทิสังราชาวิรูปโขปัสสสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุนตาปิตาสาภาโวอิทานามามหาปลาอิทิมันโตชุติมันโตนามันโตสัสสิโนโมธรรมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังอุตตรัญจทิสังราชากุเวโรตปาสาสติยคานังอธิปติมหาราชายสัจจิโสปุนตาปิตาสะภาโวอินทนามามหาปลาอิทิมันโตชุติมันโตนามันโตสัจจิโนโมธรรมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนังปุริมัตทิสังทัตตละโถทักขิเนนะวิรุละหโกปาชิเมนะวิรูปโขกุเวโรอุตตรังทิสันจตาโลเตมหาราชา สมันตาจตุโลทิสาทันทัลละมานาอทังสุวเนกปิละวัฏเวเตสังมายาวิโนทัสสะอาคุวจานิกาสถามยาคุเทนทุเวเตนภูวิภูจวิภูโตสหจทานโนกามาเสโถจกินุคันทุนิคันทุจปานาโทโอปมโยจะเทวสุโตจมาตลิจิตตเสโนจคันทโพนโรราชาชโนจโพอาคูปัจจสิโคเตมาติมพลุสุริยวัชสะเอเตจัตเย จะราชาโนคันธภาสหราชุภิโมทมานาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนังอาถาคูนาภาษานาคาเวสาลาสหตชกากัมภาลสตลาอาคูปายาคาสหยาติพิยามุนาทัตตละถะจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานโคโสปะคาสมิติวนังเยนาคาราเชสหสาหารันติทิพาทิสาปคีวิสุทธจักขุเวหายสะเตวนมัชฌปตาจินตลาสุปันนนาอิติเตสะนามังอภยันตทานาคาราชานามาสิสุปันนโตเขมามากาสิพุทโธสันนาหหิวาจาหิอุบะวหยันตานาคาสุปันนนาสนามกังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโลวาสาวเสติอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอาสุราธานาเวคัสสาเวปจิติสุจิติจะปหานาโทนโมจีสหจตจะภริปุตานังสเปเวโรจนามกาสันไนหิตวาปลิงเสนังลาหุพัทามุปาขมุสัมโยธานิพันทันเตภิกขุนังสมิติวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาขมุวรุณาวรุณาเทวาโสโมจยสสะสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสสิโนทัสเสเตทัสตากายสัพเพนานาตวันโนอิทิมันโตชุติมันโตนามันโตสัสสิโนโมดามนาภิกมุภิกุนังสมิติวนังเวนะทูจะเทวาสหลิจะอาสมาจะทุเวยมาจันนันสุเมสาเทวาจันทมคูปุระคิตาสุเรสุเมสาเทวาสุริยมคูปุระคิตานาคตานิปุระคิตวาอาคูมันทวาลาหกาวาสุนังวสวเสโทสโกปะคปุนินทโททัสเสเตทัสตากายสัพเพนานันตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนามันโตสัทธิโนโมธรรมนาภิกโมภิกุนังสมิติวนังอาถาคูสาวคูเทวาชาลามคีสิขาลิวะลิตกาจะโลชาจะอุมาปุพานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุริยาลุจิราอาคูอาคูวาวาสะวะเนสิโนทัสเสเตทัสตากายสัพเพนานันตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนามันโตสัทธิโนโมธรรมนาภิกโมภิกขุนังสมิติวนัง สามานามหาสมนามนุสามนุชุตมาทิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาถาคูหรโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนบาลคามหาบาลคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายสัพเพนันนันตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนามันโตสัสสิโนโมธรรมนาปิกโมภิกขุนังสมิติวนังสุกากาลุมมหาอนาคูเวคานาสาสหโอทาตะขยหาปมุขะอาคูเทวาวิจักขนาสธามตาหาลคาชามิสกาจยสัสสิโนทานายังอาคาปชุโนโยทิสาภิวัสติทัสเสเตทัสทากายสัพเพนันนันตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนามันโตสัสสิโนโมธรรมนาปิกโมภิกขุนังสมิติวนังเขมิยาจุสิตายามากัตถกาจยสัสสิโนสัมพิตกาลามาเสถาโชตินามาจะอาสวานิมาลติโนอาคูอาถาคูปรณิมิตาทัสเสเตทัสตากายสัพเพนันนันตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนามันโตสัสสิโนโมธรรมนาปิกโมภิกขุนังสมิติวนังสัทเหเตเทวานิกายาสัพเพนันนันตวนิโนนามันวายเยนะอาคันชุงเอตเยตทิสะสหโปจชาติมังคีลังโอคาตินามานาสวัตเกโอคาตลานาคังจันถังวาสิตาติตังสุภมาปรมัตโตจัพพนตาอิทิมโตสาสนะกุมารโลติสโสจะโสบะคาสมิติวนังสหัสพมโลกนังมหาภามาพิติปติ มหาพรหมะพิติทัติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโสทัสเสทาอิสระกูปเจกวัสสะวัติโนเตสัญจมัชโตอาคาลิโตปเดวาลิโตเตจะสัพเพปิกเตสินเทเตเวสภามะเก มาลเสนาภิกามิปัสสะกันนะหะสะมันติยังเอทะขณทาพันตถะลาเคนะพันธามัทุโวสมันตาปริวาเลธรรมาโวมุจิทกุชินังอิติตถามหาเสโนกนะหะเสนาอเปสยิปานินาตละมหาจะสารังกัตมานเพระวังยะถาปวุสุโกเมโคทนายันโตสวิจุโกตถาโสป ตถาโสปัจจุทาวติสังกุโทอาสยังวเสตัจจะสพังอภิญญายาวะวะคิตวานะจกุมาตโตมติยิสถาสาวเกสาสเนระเตมรเสนาภิกตาเตวิชานาถาภิกโว เตจะอัตตปะมังกลุงสุตวาพุทธศาสนังวิตลาเคหิกะปะกามุงเนสังโลมัมปีอิชายุงสัพเพวิชิตสังคามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวเกเตชเนสุตาติบทสวดจุลชัยปกรณ์นะโมเมพุทธเตชัสสะรัตนตยะธรรมิกาเตชะประสิทธิประสิทเทวานาลายะปะละเมสุราสิทธิพมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรักขกาสมุทธาภูตุงคังคาจะพัมมาชยาประสิทธิภวันตุเตชยะชยะธรณีธรณีอุตติอุตตินาทีนาทีชยะชยะคะคนลาตนลานิสัยนิไลไสเสนะเมรุราชาพลนราชีชยะชยะคัมภีระโสภีนาเคนะทะนาคีปิศาจภูตกาลีชยะชยะทุนิมิตาโลคีชยะชยะสิงคีสุธาธานะมุขชาชยะชยะวรุณนะมุขาสาตราชยะชยะจัมปาทินาคะกุละคันทกชยะชยะคัญชาคนณตุลงสุกะละภุชงสิหพยคาทีปาชยะชยะวรุณนะมุขยาตาชิตาชิตาเสนาเสนา นาลีปุนาสุทธินารดีชยชยสุขาสุขาชีวีชยชยธรณีตะเลสทาสุชยชยชยธรณีสารตินสทาชยชยมังกราชรัญญาภวเคชยชยวรุณนะยักเขชยชยราคะเสสุลภุชาเตชา ชยชยพัมเมนะทัคนาชยชยราชาธิราสาชชัยชยชยปัทวิงสัพพังชยชยอรหันตาปเจกะพุทธาสาวังชยชยมเหสุโลหะโลหะลินเทวาชยชยพัมพัมมาสุลักโขชยชยนาโควิรุลหะโกวิรูปักโขจันทิมาลวิอินโทจะเวนะเตโยจะกุเวโลวะลุโนปิจะอาคิวายโยจะปาชุนโหกุมาโลทัตตละทะโกอะอัฏฐาละสะมหาเทวาสิทธิ ตาปะสะอาทโยอิสิโนสาวกาสัพพาชัยยะลาโมภวันตุเตชัยธัมโมจะสังโฆจะทัสสะปาโลจะชัยกังเอเตนะชัยยะเตเชนะชัยยะโสถิภวันตุเตเอเตนะพุทธ เตเชนะโหตุเตชยมังคลังชโยปิพุทธสะสิริมาโตอายังมาลัสสะจะปปิมะโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาพมะคณาเมสิโนชโยปิพุทธสะสิริมาโตอายังมาลัสสะจะปปิมะโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาอินทคณามเหสิโนชโยปิพุทธสะสิริมาโตอายังมาลัสสะจะปปิมะโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาเทวคณามเหสิโน อุ มเหสิโน ชัยโยปิพุทธสะสิริมาโตอายังมาลัสสะจัปปิมะโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาสุปันนคณามเหสิโนชโยปิพุทธสะสิริมาโตอายังมาลัสสะจัปปิมะโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถานาคคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธสะสิริมาโตอายังมาลัสสะจัปปิมะโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาสัพพมคณามเหสิโนชยันโตโพธิยามุเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิทโยโหหิชยันสุชยมังคะเลปราชิตาปาลังเกสิเสปทวิปุคะเลพิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปะตังสุโหติตังสุขโนสุมุตุโตจัสุอีตังมัจจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกตวานาลปันตันเตปทักขิเนเตอัฏฐาลถาสุกิตาวิรุลหาพุทธศาสเนอโลคาสุกิตาหนทาสหสัมเพหิยาติภิสุนันตุโพนโตเยเทวะอาสมิฐาเนอธิคตาติคายุกาจดาโหตุสุกิตาหนตุสัพพทาลขันตุสัพพสัตตานังลขันตุชินาสาสนังยากาจิปัฏนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนลถายุตตกาเลปวัสปวัสสันตุปวัสสังวัสสาวลาหกาโลคาจุปัตวาเตสังนิวาเลนตุจะสัพพทากายาสุขังจิตตสุขัง อรหันตุยะถาละหัง บทสวดธรรมนิยามสุตตังเอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหารติเชตะวะเนอนากพินทิกัสสะอาลเมตันตละโขภควาภิกขุอามันเตสิภิกขโวติภทันเตภทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุภควาเอตทะโวจะอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมติตตาธรรมานิยามตาสพเพสังขาราอนิจจาติตังตถาคโตอภิสัมพุชฌติอภิสัมเมติอภิสัมพุจิตวาอภิสัมเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญาเปติปัญญาเปติวิวารติวิภัชติอุตานิกโลติสัพเพสังขาราอนิจจาติอุปาทาวาภิกเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธรรมติตตาธรรมานิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมพุชฌติอภิสัมเมติอภิสัมพุจิตวาอภิสัมเมตวา อาจิคาติเทเสติปัญญาเปติปัญญาเปติวิวารติวิภาชติอุตานิกะโรติสัพเพสังขาราทุกขาติ อุปาทาวาภิกเวตถาคตานังนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมันทิตตาธรรมนิยามตาสัพเพธัมมานาตาติตังตถาคโตภิสัมพุชติภิสเมติอภิสัมพุจิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญาเปติปัญญาเปติวิวารติวิภาชติอุตานิกะโรติสัพเพธัมมาอนัตตาติอิธรรมโวจะภควะอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกะรัตตะคาถาอาตีตังนานวาคเมยะนัปปติกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยะถาตีตัมปะหีนันตังอปัตตจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีต ก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนันจะโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิลัง อสังกุปังตังวิธามนุพลูหเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้น เฉพาะหน้าในที่นั้นๆ อย่างแจ่มแจ้ง ไม่งอนแง่นขอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้อาเช วะกิจจะมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นะหิโนสังคลันเตนะมหาเสเนนะปัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตะมาตันทิตังตังเวภัทเทกะลัตโตติสันโต อาจิขาเตมุนิมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจจเวกะขณะสัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขาร และไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอะทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืนอาวัสสังมยามริตพัง อันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสานังเมชีวิตังชีวิตของเรา มีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะควรที่จะสังเวชอะยังกายโยอะจิรัง ร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอะเปตวิญญาโนคันปราศจากวิญญาณ ชุนโทอันเขาทิ้งเสียแล้วอธิเสสติจักนอนทับ ปัทวิง ซึ่งแผ่นดิน กะลิงคะลังอิวังประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรันถังหาประโยชน์มิได้อนิจจาวัฏสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธรรมมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปาชิตวานิรุชันติ ขันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังวูปะสะโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มะลิงสุจะมะริสสะเร ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตเถวหังมริสสามิ เราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอตถะสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกิจจิ ยังกิจจิสุสลังกัมมัง สัมเพหิ พะเตหิ กตัง ปุญญังโนอนุโมทันตุ สุนันตุ โภนโตเยเทวะ อัสมิงฐาเน อธิคตาทีฆายุกาสทาโหนตุ สุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุจจันตุ มาตาปิตาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุจจันตุ สัพเพยาติกาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุจจันตุ สัพเพอาจาอายาติกาอะยาติกาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุจจันตุ สัพเพปีศาทเพสัพเพยขะสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุจจันตุ สัพเพอาจาริยุปัชฌายะสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุจจันตุ สัพเพนักขัตตาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุจจันตุ สัพเพเทวาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุจจันตุ สัพเพสามาตินังสมิชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายาอิติภควา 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 ปันติทานาคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสิเนถุเปคะเลโพธิคะเลตะหิงตะหิง ตาธรรมาทาเนนะภวันตุปุจิตาโสถิงกะโลนะเตถาวิหารมันตะเลเทระจมัจจานวกาจะภิกขโวสารามิกาธานาปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิคมาจะอิสลา สัมปานะภูตาสุขิตาภวันตุเตชาลาภุชาเยปิจะอัตถสัมภวา สังเสทชาตาอัตโวปปาติกานิยานิกังธรรมวลังปฏิจเต สัพเพปิพุทธ สัพเพปิทุกขสะกะโลนตุสังขยังถาตุจิลังสตังธัมโมธัมมัทลาจะปุคลาสังโฆโหตุสัมมาโควะอาทายะจะหิตายะจะอัมเหระขันตุสัทธัมโมสัมเพปิธัมมจาริโน วุฒิงสัมปาปูเนยามาธัมเมอริยปเวทิเตปัสสนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทาลังปวัชชันโตกาเลเทโวปวัสสตุวสังวสาวลาหากาววสัง ปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทาลังปวัชชันโตกาเลเทโวปวัสสตุวุฒิภาวายะสัตตานังสมิทธังเนตุเมธานิงมาตาปิตาจะอัตตลชังนิจังละขันติ ปุตตกาเอวังธัมเมนะราชาโนปชังลักขันตุสัพพทา เทวตาอุยโยชนะคาถาทุกขปัตตาจนิทุกขาพยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโนเอตตาวตาจะอัมเหหิสัมภตังปุญญาสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัมภสัม ติสิทธิยา ทานัง ทัฏฐันตุ สัทธายะ สีลัง รักขันตุ สัพพทา ภาวนาภิรตา โหนตุ คัจฉันตุ เทวตาคตา สุมังคลคาถา โหตุ สัพพัง สุมังคลัง รักขันตุ สัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะ โสตถิโหนตุ นิรันตรัง โหนตุ สัพพัง สุมังคลัง รักขันตุ สัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะ โสตถิโหนตุ นิรันตรัง โหนตุ สัพพัง สุมังคลัง รักขันตุ สัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ โสตถิโหนตุ นิรันตรัง สัพเพพุทธาบลปตาปเจกานันจะยังพลังหันตานันจะเตเชนะละขังพันธามิสัพพโส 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 ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้านางสาว Sumonta Yaemprayong ได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งผลบุญนี้จงเป็นสัพพสิริมงคล แก่ข้าพเจ้าและแก่ข้าพเจ้านางสาว Sumonta Yaemprayong และครอบครัว ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มี อดอยาก ยากจน ขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิ ตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคล ไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพ อันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลเป็นสิริมงคล แก่ผู้ครอบครองและผู้บูชาทุกประการเทอญ